ทำคลิปสั้น YouTube Short เปิดสร้างรายได้ยากแค่ไหน และการมีส่วนร่วมคืออะไร คลิปนี้จะเหมาะกับมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่ทำมาสักพักแล้ว และยังไม่ค่อยเข้าใจกับระบบของ YouTube Short เมื่อเราเข้า YouTube มาเราสามารถเข้าที่เมนู Shorts หรือว่าคลิปสั้นนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนดูแบบนี้ได้เลย บางคนอาจจะสับสนระหว่างยอดวิวจริงๆนะครับกับยอดวิวที่แสดง ซึ่งมันคนละส่วนกัน YouTube ได้ปรับวิธีการนับยอดวิวสำหรับคลิปสั้น หรือ YouTube Short ถ้าเราปัดดูยอดวิวจะนับเป็น หนึ่ง ทันที โดยไม่ได้สนใจนะครับว่าเราจะดูคลิปจนจบหรือเปล่า เมื่อปัดมาเจอยอดวิวจะนับเป็น หนึ่ง ทันที ส่วนยอดวิวจริง ๆ เราต้องเข้าไปดูตรงที่การมีส่วนร่วม เวลาที่เข้ามาที่สตูดิโอให้กดตรงที่เนื้อหานะครับแล้วก็เลือกตรง Shorts เพื่อนๆจะเห็นว่ายอดวิวใน ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมาจะอยู่ที่ สามจุดสาม ล้าน อันนี้คือยอดวิวที่มีคนเห็นนะครับ แต่คนที่ดูคลิปเราจริงๆนะครับให้เลื่อนมาดูตรงนี้ครับ นี่คือการดูอย่างมีส่วนร่วม หนึ่งจุดเก้า ล้านนะ หมายความว่ามีคนเห็นคลิป สามจุดสาม ล้านครั้ง คนที่ดูอยู่จริงๆนะครับมีอยู่แค่ หนึ่งจุดเก้า ล้านครั้ง แล้วมันมีประโยชน์ยังไง เพราะดูเหมือนว่ามันจะสร้างความสับสนให้กับเราสำหรับการสร้างรายได้บน YouTube จะคิดเฉพาะแค่ตรงการดูอย่างมีส่วนร่วม ไม่ได้คิดจากยอดวิวทั้งหมดของเรา คิดเฉพาะตรงการมีส่วนร่วม เข้ามาดูที่ด้านล่างสุดนี่ตรงนี้นะครับ การสร้างรายได้ จะเห็นกฎของการสร้างรายได้เลื่อนมาที่ด้านล่างสุดเลย ผู้ติดตามนะครับอย่างน้อย หนึ่งพัน คน และสำหรับคนที่ทำคลิปยาวนะครับจะต้องเก็บ สี่พัน ชั่วโมง แต่ถ้าคนที่ทำคลิปสั้นนะครับจะต้องเก็บ สิบ ล้านวิวภายใน เก้าสิบ วันหรือประมาณ สาม เดือน ซึ่ง สิบ ล้านวิวอันนี้นับเฉพาะยอดวิวการมีส่วนร่วมเท่านั้น ส่วนตัวคิดว่าการทำ สิบ ล้านวิวแบบมีส่วนร่วมภายใน สาม เดือน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายนะครับ ผมเองก็ทำไม่ได้ ถ้ามีใครที่ทำได้ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมยังไม่สามารถใช้คลิปสั้นในการเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะมีกฎในเรื่องของ เก้าสิบ วัน ซึ่งผมทำไม่เคยถึงสักทีวับมาอีกวันเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับสำหรับคลิปสั้นหรือว่า YouTube Shorts ในความเห็นของผมนะ เหมาะกับใครและใครควรมาทำคอนเทนต์ประเภทไหนที่ควรทำก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าคุณหวังที่จะสร้างรายได้จากคลิปสั้นก็คือโฆษณาบน YouTube คิดกันแบบตรงๆเลยนะครับหนึ่งล้านวิวประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่เป็น หนึ่ง ล้านวิวแบบมีส่วนร่วมนะครับถ้าเราหวังที่จะสร้างรายได้ในส่วนนี้เราอาจจะต้องลองดูกลุ่มเป้าหมายของเราก่อนว่าเป็นใครและมีเยอะมากน้อยแค่ไหน หนึ่ง ล้านวิวเนี่ยมันได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้สัก หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยเท่ากับว่าในเดือนนั้นเราจะต้องทำให้ถึง สิบ ล้านวิว อย่าลืมนะครับว่าเป็น สิบ ล้านวิวแบบมีส่วนร่วมด้วย ซึ่งมันก็จะยากขึ้นไปอีก ถ้าคุณคิดว่า สิบ ล้านวิวใน หนึ่ง เดือนเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆทำได้อยู่แล้ว ผมคิดว่า Shorts อาจจะเป็นพื้นที่ของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำคอนเทนต์เฉพาะกลุ่มที่มีคนดูเนี่ยน้อยอยู่แล้ว การคาดหวังที่จะสร้างรายได้กับ YouTube Shorts เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะ ผมอยากจะลองเปรียบเทียบคอนเทนต์สองแบบนะครับเพื่อให้เห็นภาพกันแบบง่ายๆ สมมติว่าคุณทำเป็นคอนเทนต์ภาษาอังกฤษนั่นหมายความว่า Shorts ของคุณเนี่ยก็จะ global ไปได้หลากหลายนะครับไปหลายประเทศเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำคอนเทนต์ภาษาไทย ผมคิดว่าคนดูส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนไทยนะครับเวลาเราเทียบประชากรเนอะประเทศไทยกับโลก ซึ่งมันห่างกันเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณ ทำคลิปสั้นระดับ global ก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้ามาทำคลิป Shorts ลองเปรียบเทียบกันอีกแบบเป็นคลิปสอนให้ความรู้กับคลิปแนวบันเทิง เพื่อนๆ พี่ๆว่าคลิปแบบไหนมีโอกาสที่จะเข้าถึงกลุ่มคนดูได้มากกว่ากัน เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นด่านแรกในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย หรือว่ากลุ่มผู้ชมว่ามีขนาดกว้างแค่ไหนนะครับหรือว่าที่จริงแล้วของเราเป็นกลุ่มเฉพาะ บางครั้งนะครับอาจจะมีหลายคนรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยฉันตั้งใจทำคลิปมากๆเลยและคลิปของฉันก็ออกมาดีจริงๆนะแต่ว่าทำไมถึงมียอดวิวน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับคลิปอื่นๆ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคลิปของเราเป็นกลุ่มเฉพาะหรือเปล่า ผมได้เปรยไปก่อนหน้านี้แล้วนิดนึงนะครับสำหรับรายได้ของ YouTube Shorts เนาะล้านวิวเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาท ลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนก็ได้นะครับว่ารายได้ หนึ่ง เดือนที่เราต้องการเนี่ยมันประมาณกี่บาท ถ้าอยากจะได้เดือนละ หมื่น บาทนะครับก็ประมาณ สิบ ล้านวิวแบบมีส่วนร่วมบน YouTube Shorts เป็นเงินหมื่นที่แบบไม่ต้องรอลงทะเบียนนะครับ <laughs> เซลเซลหยอกหยอกผมจะยกตัวอย่างจากช่องของผมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าค่า อาร์ พี เอ็ม ตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราทำได้ หนึ่งพัน วิวเนี่ยเราจะได้เงินประมาณ เก้าสิบแปด สตางค์นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง บาทนะ ผมปรับเป็นบาทแล้วด้วย ใน ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมทำรายได้จากคลิป Shorts เนี่ยไป สองพันหกร้อย กว่าบาทจาก สองจุดเจ็ด ล้านวิวนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นยอดวิวของการมีส่วนร่วมนะเขาระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ บางคนอาจจะสงสัยค่า อาร์ พี เอ็ม ตรงนี้บางคนก็ได้เยอะบางคนก็ได้น้อย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันและแต่ละคลิปก็อาจจะไม่เท่ากันได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างในช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจในประเทศของเราเนี่ยไม่ค่อยดี หลาย ๆ บริษัทเนี่ยอาจจะลดงบโฆษณาลง นั่นหมายความว่าส่งผลกระทบโดยตรงกับอาชีพนี้นะครับแต่บางเดือนผมเคยเข้าไปเช็คนะครับมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาท หก สตางค์ก็มี ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันเคยอยู่ที่ประมาณไม่ถึง ห้าสิบ สตางค์ด้วยซ้ำนะแล้วมันก็ค่อย ๆ ได้เยอะขึ้นมาเรื่อยๆ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอีก สาม ปีข้างหน้าหรือ ห้า ปีข้างหน้า เราจะได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่ามีหลายคนถามผมเหมือนกันนะครับว่าเราสามารถทำคลิปทั้ง สอง แบบเลยได้ไหมก็คือทำทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาว ผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าทำได้แน่นอน แต่เหตุผลที่ผมแยกช่องระหว่างคลิปสั้นกับคลิปยาว ซึ่งเป็นประสบการณ์จากแค่เฉพาะของผมนะ เวลาที่ผมลงทางคลิปสั้นและคลิปยาวอยู่ใน channel เดียวกัน ผู้ติดตามเนี่ยจะขึ้นไวมากๆ แต่ว่าเป็นผู้ติดตามที่มาจากคลิปสั้น จะมีผู้ชมบางส่วนเนี่ยที่อยากจะดูแต่เฉพาะคลิปสั้น และเวลาที่ผมลงคลิปยาว แล้วคลิปนั้นถูกแนะนำไปหากลุ่มคนที่ชอบคลิปสั้น เขาก็อาจจะไม่ดู ส่งผลทำให้อัตราการคลิกหน้าปกหรือว่า ซี ที อาร์ ของผมลดลงนะครับ ผมอาจจะอธิบายแค่คร่าวๆ ตรงนี้ก่อน เพราะถ้าลงลึกไปเดี๋ยวอาจจะงงกันนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เราอยากจะมาคุยกันถึงแค่เฉพาะเรื่อง YouTube Shorts หนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะทำ YouTube Shorts คือตรงนี้ครับผู้ชมมีส่วนร่วมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เวลาที่มีคนเห็นคลิปเรานะครับหนึ่งร้อย คนจากข้อมูลนี้นะครับบอกว่ามี เจ็ดสิบ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดูคลิปของผมต่อนะครับ แต่ก็มีอีก ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ปัดผ่านคลิปผมไป ยิ่งเพื่อนๆทำอัตราการปัดผ่านตรงนี้ได้ต่ำเท่าไหร่นะครับ ยิ่งดีโดยเฉพาะยิ่งต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆดูฝั่งซ้ายนะครับ คนที่อยู่ดูคลิปเราเนี่ยถ้าเกิดเกินสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยคลิปจะค่อนข้าง performance ดีเลยครับ และในส่วนของการคงผู้ชมเรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ การคงผู้ชมก็คือมีคนดูคลิปจนจบคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แต่บางครั้งนะครับก็อาจจะมีบั๊กเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การดูเฉลี่ยของคลิปนี้นะครับเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคลิปยอดวิวเนี่ยไม่ค่อยวิ่ง ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้นะ ต่อมาคือเรื่องของหน้าปกมันอาจจะดูไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่นะครับ เพราะเวลาที่เราดูผ่านฟีดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลย แต่ว่ามันก็มีความสำคัญอยู่นิดนึงนะ เวลาที่มีคนค้นหาในเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะมาเจอคลิปของเรา การเลือกหน้าปกที่ดึงดูดก็จะมีส่วนช่วยเวลาที่มีคนเห็นคลิปแล้วอยากจะกดคลิกเข้ามาดู เพราะ YouTube Shorts นะครับก็ยังมีเป็นระบบ Search เหมือนกัน ส่วนเคล็ดลับในการทำคลิป Shorts ที่จริงก็ไม่ต่างจากคลิปปกติเลยนะครับ ก็คือชื่อคลิปกับคำอธิบายแล้วก็ Hashtag ที่จริงเราไม่ต้องพยายามใส่หรือว่าอธิบายอะไรลงไปเยอะนะครับ แค่บอก keyword หลักๆ ให้ระบบรู้ว่าคลิปนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร ท่องเที่ยว กิน ละครสั้น หรือเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร เราก็ควรที่จะระบุลงไปให้ชัดเจน เพื่อให้ระบบเนี่ยสามารถดันคลิปของเราไปหากลุ่มเป้าหมายได้ถูกต้อง ที่จริงเรื่องนี้ใช้ได้ทั้งกับคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้นเลยครับ ข้อผิดพลาดของหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราพยายามใส่ทุกอย่างที่มีอยู่ในคลิปลงไป ทั้งๆที่มันไม่ใช่เนื้อหาหลักของเรื่องนี้ มันก็เป็นไปได้นะครับว่า YouTube อาจจะส่งคลิปนั้นไปหากลุ่มคนตามที่เราพิมพ์ keyword นั้นไป แต่พอเขากดเข้ามาดูแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เขาอยากจะดู ก็ส่งผลทำให้ performance หรือว่าประสิทธิภาพของคลิปเราแย่ลง แล้วพอมันแย่ลงก็จะเป็นผลกระทบต่อไปนะครับ ก็คือ YouTube ไม่แนะนำคลิปของเราไปให้คนอื่นๆต่อ เพราะฉะนั้นการบอกระบบให้ระบบสามารถส่งคลิปของเราเนี่ยไปหากลุ่มคนดูได้ถูกต้อง จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ โอกาสสำหรับ Shorts คืออะไร ถ้าสมมติเราไม่มองในเรื่องของการสร้างรายได้กับทาง YouTube เพราะ หนึ่ง ล้านวิวมันได้แค่ประมาณ หนึ่งพัน บาท ซึ่งมันค่อนข้างน้อยนะ แต่ผมก็คิดว่าดีกว่าไม่ได้ เหมือนแอป TikTok ให้ทำเยอะเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เงินนะ และดูเหมือนว่าทาง Facebook ก็เหมือนจะปรับกฎของ Reel อีก ซึ่งผมเองก็อาจจะยังไม่แน่ใจในระบบของ Facebook ว่ามันจะยั่งยืนไหม แต่ในส่วนของ YouTube แม้ว่าจะให้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย แล้วเราสามารถหาโอกาสจาก YouTube Shorts ได้อย่างไรอีกบ้าง ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ของเราเป็นกลุ่มเฉพาะ หรือทำยอดวิวได้ไม่เยอะ อย่างแรกนะครับผมคิดว่า YouTube Shorts เนี่ยสามารถไปหากลุ่มคนใหม่ๆ ที่เขามีโอกาสจะเข้ามาเป็น เอฟ ซี ในช่องเราได้ เพราะว่าคอนเทนต์สั้นมันกระจายไปได้เร็วกว่าคลิปแบบยาว เราอาจจะไปเจอกลุ่มคนดูคลิปยาว ณที่ใดที่หนึ่งบนแพลตฟอร์ม YouTube ก็ได้ครับ ต่อมาคือเรื่องของ Affiliate หรือว่าการติดตะกร้า ซึ่ง YouTube เขาก็เป็น partner กับทาง Shopee เมื่อคุณมีผู้ติดตามถึงระดับหนึ่งคุณก็จะสามารถเปิดการติดตะกร้ากับทาง Shopee ได้ ถ้าคุณทำช่องที่เป็นเฉพาะกลุ่มเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย แม้ว่ายอดวิวเราจะน้อย แต่ว่าเพิ่มโอกาสให้คุณสามารถขายสินค้ แล้วก็รับค่าคอมมิชชั่น ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเรื่องนี้ก็เป็นเทรนด์ในอนาคตเหมือนกัน เราน่าจะห้ามไม่อยู่แล้วนะสำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์ และผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็น Createhhh หรือว่ายูทูบเบอร์หน้าใหม่ การที่จะทำช่องให้มัน mass ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความชำนาญในเฉพาะทาง เราอาจจะทำให้มีฐานแฟนคลับเฉพาะกลุ่ม ซึ่งแน่นอนว่าพอมันมีแฟนคลับเฉพาะกลุ่มเนี่ยยอดวิวมันก็จะน้อยลงตามทำให้เราเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ด้วยยอดวิว แต่เรายังสามารถรับค่าคอมมิชชั่นโดยการติดตะกร้าได้นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการรับสปอนเซอร์ อย่างที่หลายคนอาจจะรู้สึกสับสนนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึง YouTube Shorts จะต้องมีการนับยอดวิวทั้ง สอง แบบพอเราเห็นคลิปแล้วยอดวิวจะถูกนับ หนึ่ง ทันที แต่ยอดวิวจริง ๆ เราจะต้องเข้าไปดูที่การมีส่วนร่วม ข้อดีของมันก็คือเวลาที่เรารับงานสปอนเซอร์หรือเอางานไปขายสปอนเซอร์ สปอนเซอร์เห็นยอดวิวเยอะ หรือว่าเห็นผู้ติดตามเยอะ ก็จะเพิ่มโอกาสให้สามารถร่วมงานกับแบรนด์หรือว่าสปอนเซอร์ได้ง่ายขึ้น หรือเรียกค่าตัวได้แพงขึ้น แต่ส่วนตัวคิดว่าในยุคนี้การรับงานสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ ผมคิดว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการเปิดสร้างรายได้กับ YouTube Shorts ส่วนตัวคิดว่ามันทำค่อนข้างยากมากๆเลยครับ เนื่องจากมันมีกฎ เก้าสิบ วัน หรือว่าประมาณ สาม เดือนอยู่ แต่แน่นอนนะครับว่ามันมีคนที่ทำได้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครทำได้แล้วมีโอกาสได้ดูคลิปนี้อยู่ก็อยากจะให้ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยนะครับว่าทำอย่างไรถึงสามารถประสบความสำเร็จในการทำคลิปสั้น แต่โดยส่วนตัวนะครับทำทั้ง สอง แบบร่วมกัน ผมจะใช้คลิปสั้นเนี่ยในการตามหากลุ่มเป้าหมาย หรือว่าเพิ่มผู้ติดตาม เพราะการสร้างรายได้จะต้องมีกฎ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม และผมจะใช้การเก็บชั่วโมงจากคลิปยาวนะครับที่ใช้ สี่พัน ชั่วโมง แต่ว่าเรามีระยะเวลาถึง หนึ่ง ปีสำหรับการเปิดสร้างรายได้กับ YouTube เราเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ จะเลือก สี่พัน ชั่วโมงของคลิปยาว หรือว่าจะเลือก สิบ ล้านวิวของ YouTube Short แบบการมีส่วนร่วม แต่ว่า YouTube Short เขาจะกำหนดไว้แค่ สาม เดือน หรือว่าประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆล่ะครับ มีมุมมองในเรื่องนี้อย่างไร หรือว่าใครที่กำลังเอาจริงเอาจังในเรื่องของ YouTube Short อยู่บ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือว่าสามารถแชร์ประสบการณ์กันได้ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนที่อยากจะให้แชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์มานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ